อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะ ฝึกเรียบอ่าสมมติว่าอ่าเส้นเส้นอ่าที่เป็นแบ่งเส้นนะครับเป็น อ่า ขอบริมฟุตบาทนะครับผมจะกะระยะประมาณยี่สิบห้าเซนนี่นะครับประมาณนี้นะครับเรียบไปยาวประมาณ สิบ ประมาณเท่าไหร่ สิบเมตรนะครับสิบกว่าเมตรนี่แหละประมาณนั้นถึงสุดนู่นเลยนะครับนะ อ่าผมจะฝึกเรียบอ่า เรียบตรงอ่าทางริมฟุตบาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางไว้นี้ก่อน อ่าดูว่าจะ เรียบตรงไหมนะครับ นะโอเคนะครับ ตรงนี้ นะก็จะประมาณเนี้ย <laughs> ก็ยี่สิบห้าเซนนะนะจากเนี้ยแต่อันนี้เป็นสมมติว่าเป็นริมฟุตบาทนะขอบริมฟุตบาทนะประมาณเนี้ยยี่สิบห้าเซน นะไปถึงยาวๆนู่นเนี่ยถึงตรงเนี้ย เนี่ยก็เลยมาเยอะเลยไหมประมาณนี้แหละนะครับ นะเนี่ย อ่ะจากเดินหน้าดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองหันเดินหน้าดูคือมันเป็นเดินหน้า อ่าชิดขอบซ้ายด้านซ้ายริมฟุตบาทนะครับเทียบเทียบริมฟุตบาทด้านซ้ายนะครับ นะครับก็ให้ล้อ นะผมก็พยายามจะกะระยะให้ประมาณอ่ายี่สิบห้าเซนนะครับนะจากตรงที่เป็นเส้นเนี่ยเส้นเนี่ยผมกำหนดว่าเป็นอ่าอะไรคือ ริมฟุตบาทนะครับนะเส้นมาทางนี้นะแล้วก็อีกเส้นไปทางโน้นก็ผมก็พยายามจะกำหนดให้ประมาณยี่สิบห้าเซนนะกะระยะยี่สิบห้าเซนนะครับตามที่ผมจะไปสอบนะครับโอเคเดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึงครับ โอเคผมว่า ถอยหลังถอยหลังยังง่ายกว่าเยอะเลยไหมครับก็ห่างประมาณนี้โอเคเนี่ยไหมก็จะเรียบอย่างเงี้ยประมาณยี่สิบห้าเซนนะจากห่างจากขอบริมฟุตบาทนี้นะ ก็ให้อยู่ตรงแนวถ้าไปสอบสนามก็จะเป็นเส้นสีแดงหรือเส้นสีเหลืองประมาณ ใหญ่กว่าคืบนึงอ่ะใหญ่กว่าคืบนึงเล็กน้อยนะครับก็ประมาณนี้โอเคก็ถือว่าซ้อมละถอยหลังผมว่าง่ายกว่าครับผมถอยหลังอ่ะ ถอยหลังตรงอ่ะแต่เดินหน้าตรงมันมองไม่เห็นเพราะมันเป็นรถเก๋งที่แบบว่าต้องกะระยะ กะยากนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
นิสุดาครับนิสุดาเป็นรถอะไรครับ นิสุดาเห็นไหมครับ นิสุดาต้อนรับอยู่ไหมครับ เดี๋ยวด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ รถอะไรครับ เรียนภาษานั่งรอ ต้องรอรถยนต์สอบเสร็จก่อนนะครับ เพราะที่ดินนัดเก้าโมง
สนามสอบครับ มาถึงแล้วครับนี่ครับตามนี้ นะครับ ก็ วันนี้มารอบที่สามแล้วนะครับที่จะมาสอบ นะครับ ก็ผมก็ จุดข้อสอบท่าที่หนึ่งครับ เดินหน้าตรง ชิดขอบริมฟุตบาท ขนาน ขอบริมฟุตบาท นะครับไม่ผ่านนะครับนี่ตรงนี้ครับ เนี่ยต้องตั้งลำก่อนครับ โอเคมันก็ เออกว้างนะเนี่ยดูดูเส้นดูคุณดูเส้น อันนี้มาเช้าหน่อยนะครับก็นี่ครับสนามก็บรรยากาศเป็นนี้ ก็วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำเนี่ยเส้นก็ขนานต้องมาตั้งลำนี่ครับ เนี่ยตั้งลำตรงนี้ แล้วก็ประมาณระยะ เนี่ยนะครับ ก็สีเหลืองนะครับก็ให้ล้อเนี่ย คาบ ให้ให้เหยียบสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเนี่ย ประมาณสักกี่เซนก็ได้นะครับเนี่ยขอให้คาบสีเหลือง ก็ประมาณนี้ <laughs> ไม่ผ่าน เนี่ยเขาก็จะมีจุดเซ็นเซอร์บอกนะแล้วป้ายหยุดนะ โอเคครับนี่ แนวนี้ แล้วก็ให้มา ให้มาเอา ไอ้ ล้อหน้าให้อยู่ตรงแนวนี้นะครับตรงแนวเส้นสีขาวนี้ ไม่ให้เกินนะครับก็ กระโปรงหน้ารถก็ให้ยื่นออกมาประมาณนี้นะ ก็มีเส้นขั้นอย่างเงี้ยนะครับ ป้ายบอกจุด นะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็กว้างนะครับนี่นี่ดูนะ ก็ใหญ่นะเนี่ยนะ ใหญ่นะครับ เขาก็จะมีจุดเซ็นเซอร์นะครับ ประมาณนี้แหละนะ พอจุด ผมคิดว่าจุดเซ็นเซอร์เนี่ยก็คงจะ นี่แหละที่เขาจะตรวจจับอ่ะคือกล้องสองตัวนั่นนะครับ กล้องสองตัวนั่น เนี่ยจุดเซ็นเซอร์กล้องสองตัวนี้นะ นะแล้วก็ โอเคครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ย ก็จะเป็นด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายนี่ก็ จะ เอ่อเป็นเดินหน้า ถอยหลังตรงนะครับนู่นอยู่นู่นเลยติดกับกำแพงนู่น อันนี้ผม มาเช้าก่อนเพื่อนนะครับที่จะมาสอบแก้ตัวเนี่ย ก็เลย ฉวยโอกาสนะ มา พามาชมบรรยากาศนะสนามสอบนะของขนส่งนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยก็เดินหน้าถอยหลังตรงนะครับ ก็ถ้าเอารถ ใหญ่อย่างเช่นรถแวนรถอันนี้เนาะฟอร์จูเนอร์รถกระบะใหญ่ๆนะก็ดูเมื่อเข้าเข้าซองไปแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนเหมือนจะแคบนะครับ ก็ระวังมากเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเอารถเก๋งมาเนี่ย ก็ดูเล็กนะครับ ง่ายเลยนะเดินหน้าตรง แล้วก็ถอยหลังตรงเดินหน้าตรงก็ให้หยุดอยู่ที่อ่าช่องที่เขา อ่ากำหนดไว้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับให้หยุด อยู่ตรง อะไรเส้น กากบาทนี้เส้นตารางนี้นะครับให้มาหยุดอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับนะครับ ถอยหลังกลับเสร็จผ่านแล้วก็ ก็จะมีเสียงบอกนะเสียงเตือนคอยเตือนนะทุกด่านนะจะมีแบบนี้นะเตือนบอกแล้วก็ผ่าน ถ้าผ่านก็แล้วก็ขับ ตรงมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับประมาณนี้เอาขับตรงมาแล้วก็อ้อมไปนี่นะ ผม รอบแรกเนี่ยสอบภาคปฏิบัติครั้งแรกเนี่ยผมผ่านทั้งสองด่านด่านนี้แล้วก็ด่านถอยหลังเข้าซองชิดซ้ายนะครับผ่านแต่ด่าน เดิน เดินหน้าตรง ชิดขอบริมฟุตบาทเนี่ย ขนานเดียวกับขอบฟุตบาทไม่ผ่าน นะครับ ครั้งแรกนะครับแล้วครั้งที่สองครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับจะเป็นครั้งที่สามนะครับ ก็ครั้งแรกนี่ โอเคนะผม เอาหน้านะครับ หน้าเอารถเก๋งนะครับเอาหน้าเข้าไป จิ้มเฉียงอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้ตั้งลำให้ตรงก่อนพอเลี้ยวจากนี่นะครับเลี้ยวจากจุดยืนยันสอบท่านี้นะครับก็เลี้ยวเข้ามามันต้องตั้งลำก่อนผมเพราะผมไม่ได้ตั้งลำเลยนะ ต้องตั้งลำให้ตรงเล็งให้ตรงก่อนเมื่อเล็งตรงแล้วเราก็เดินเข้าไปนะครับเข้าไปจุด mark เส้นเส้นสีขาวนี่แหละแล้วก็โอเคมันชิดขอบแล้วก็ เลื่อนไปนะครับก็เลื่อนไป นะครับโอเคพยายามทำให้ ให้ดีที่สุดครับเมื่อเห็น mark สีขาวแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงก็คือว่าจะต้องอ่า เอา อะไรนะ คือจะต้อง เอากระจกมองข้างด้านซ้ายสุดของฝั่งที่เราฝั่งคนขับนะครับก็เอา ปรับลงนะให้ได้ระดับอ่า ให้เห็นล้อข้างหลังด้านซ้ายนะครับนะ ว่าถ้าเห็นล้อด้านหลังด้านซ้ายทับเส้นแล้วเนี่ยโอเคเราก็ เลี้ยงพวงมาลัยให้ตรงนะครับแล้วก็เดินค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยงไปนะครับเลี้ยงไปนะครับอย่าขับเร็วนะครับก็ค่อยเลี้ยงไปเราก็จะได้ตกแต่งได้ว่าจะเอาตรงเป๊ะขนาดขนาดไหนนะครับแต่ครั้งที่สองเนี่ย อืมผมก็เอา มาเนี่ยบางคนก็เอามานี่ครับ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นใครก็ไม่รู้ของผมเขาถ่ายไม่ได้นะครับกล้อง อ่าภาพนะเขาถ่ายมันจะ ไถนี่เลยครับเนี่ยก็มีคนก็มาตรงนี้นะครับ <laughs> ดูนี่ครับ ก็ไม่ตรงนะครับ อ่ะโอเคมันก็ใหญ่นะครับดูดิใหญ่นะโอเคผมเชื่อว่าวันนี้ผ่านแน่นอนนะครับวันนี้แดดจัดมากเลยโอเคครับ ก่อนผมออกจากบ้านมาก็ ฝนตกครึ้มๆนะครับโอเคนี่บรรยากาศสนาม ขอให้ฟ้าใสอย่างนี้นะครับ จะได้มองเห็นทัศนวิสัยชัดเจนโอเคครับโอเคสำหรับ ผมวันนี้ก็ดูนะครับ แต่งตัวเต็มยศหล่อเลยนะครับโอเคสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ มานำเสนอ พาชมบรรยากาศ สนามสอบวันนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับ ก็ นี่ครับนี่คืออีกท่าหนึ่งคือ ท่าถอยหลังเดินหน้าตรง แล้วก็เข้าซอง อ่าตัวไหนเก้าสิบองศานะตรงนะถอยหลังเข้าซองนะแล้วก็นู่นพอมันมีสอบอยู่สองท่านะท่านี้กับท่านี้แต่แต่ที่ผมมาสอบคือเขาเอาท่านั้นท่าเดียวนะครับคือท่า เดินหน้า ถอยหลังชิดซ้ายเข้าซองนะครับโอเคอันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับโอเคครับ ท่าสอบเนี่ยผมไม่ผ่านอีกแล้วนะครับ คอยดูที่ว่า หญิงท่านนี้จะผ่านไหม เดินหน้าที่ขอบริมฟุตบาทนะขนานขอบฟุตบาท ไม่ผ่านอีกแล้วครับพี่ ลายต่อไปครับ ถ้าตรงครับ นะถ้าตรงจะไม่ผ่านกันทุกคนเลย ผมก็ครั้งรอบที่สามแล้วไม่ผ่านเดี๋ยววันที่ อีกสามวันก็มาใหม่นะ นะก็ ยืนยัน ยืนยันเข้า เข้าจุดสอบนะ ก่อน แล้วก็มันต้องตั้งลำก่อนนะมันเลี้ยวอะ เลี้ยวมุมซ้ายนะครับ ผมตั้งลำ ตั้งลำยังไม่มั่นคงนะครับต้องตั้งลำให้มั่นคงก่อนแล้วถึงจะ สอบอะ ตั้งลำให้มั่นคงก่อน ถึงจะ จะจะเข้าอ่ะ คือต้องมาร์กเอาไว้ครับ ปรับระดับไอ้ อะไรนะ คือกระจกมองข้างซ้ายให้ให้ให้เห็นต่ำลงที่สุดอ่ะ อ่าโทษทีเมื่อกี้ อ่าผ่านครับผม รถคันนั้นผ่านครับ เป็นผู้หญิงนะครับครับ อันนี้ลายต่อไปครับ แล้วเขาก็จะปรับระดับกระจกมองข้างลงนะนะข้างซ้ายนะฝั่งซ้ายลง นะ ก่อนนะแล้วก็ก่อนจะเข้านะฮะ เขาปรับลงให้เห็นล้อ ด้านหลังด้านซ้ายนะครับ ของผมนี่ ดูครับว่าผ่านเปล่า ผ่านครับผม ผ่านสองลายครับไม่ผ่านหนึ่งลายประมาณนั้นครับ เดินหน้า ถอยหลังชิดซ้ายเข้าซองนะครับคันนี้สำหรับคันนี้ก็ เรียบขนานริมฟุตบาทตรงนะครับทางตรง ไม่ผ่านเช่นกันนะครับ คันนั้น ก็ตอนนี้ก็เหลือ คันนี้ครับ คันนี้ ไม่ผ่านอีกแล้วนะครับถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ชี้ซ้ายเข้าซองไม่ผ่านอีกแล้วนะครับ ก็ต้องมาสอบใหม่อีกสามวันนี้นะครับ แล้วก็จะยืนยันสอบท่าต่อไปคือท่าตรงเดินหน้าตรง ที่ขอบขนานขอบริมฟุตบาทครับ เข้าเลยครับ เข้าเลย ผมก็ครั้งที่สามนะครับ ถ้าสอบหมายเลขหนึ่งไม่ผ่าน ใครไม่เข้าไปสอบนะนู่นเปล่า คันนู้นเปล่า ไงอันนี้ อันนี้อะไรไม่ผ่านงงเหมือนกันไม่ผ่านตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าเลย ยังไม่ได้เทียบท่าเลย หรือว่ายังไง คือจุดยืนยันอาจจะ นี่หรือเปล่า จุดยืนยันอาจจะ อ่าคือ เนี่ยครับ คือยังกระพริบอยู่หรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะ มันก็ตื่นเต้นครับมันก็ เนาะ ดูเหมือนง่ายนะครับดูด้วยตาเปล่าเหมือนง่ายแต่ว่า ผมคิดว่านะมัน ไอตอนที่เราวิ่งตามธรรมชาติน่ะ บนท้องถนนตามธรรมชาติทั่วไป มันไม่เกรงมันไม่อะไรเลยนะมันมันไม่ต้อง กังวลใจไม่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะจะจอดก็จอดจะอันนี้ก็อันนี้ไปเลยนะครับแต่ มาเจอสนามสอบของจริง มันคนละเรื่องเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ผมพยายามจะทำใจ พยายามคิดให้แบบว่าไม่คิดอ่ะให้ให้แบบ สมองผ่อนคลายเป็นปกติปกตินะครับ คือไม่ต้องคิดกังวลอ่ะ คือเราต้องมาร์กเราต้องเล็งไว้แค่นั้นเองอ่ะนะครับนะ แต่เราไม่เห็นนะครับมันรถมันมีจุดบอดอยู่ ที่หนึ่งอ่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้อธิบาย ให้ชัดเจนมาก โอเคครับ จบกันไว้อีกสามวันเจอกันครับ